AI Art คือศิลปะหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเห็นผู้คนรอบตัวเรา แล้วก็ผู้คนในโซเชียลเถียงกันเยอะพอสมควร ถึงประเด็นเรื่องของการที่หลายๆคนนำภาพ AI Art มาใช้ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่โอเค บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่โอเค ประเด็นนี้ถูกเถียงไปเรื่อยๆ จนเกิดการตั้งคำถามขึ้นว่า เอ้า แล้วสรุป AI Art เนี่ยมันต่างจากศิลปะที่มนุษย์ทำยังไง มันนับเป็นศิลปะไหม เราควรที่จะต้องจัดการกับมันยังไง จัดการกับมันเหมือนศิลปะชิ้นหนึ่งหรือเปล่า เราควรให้ค่ามันไหม อะไรแบบเนี้ย คำถามพวกเนี้ยก็เกิดขึ้น วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาคุยกันถึงประเด็นต่างๆ ภายใต้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่อง AI Art เป็นศิลปะหรือเปล่าหรอกนะ อันนี้ก็แค่เป็นหัวข้อที่ <laughs> คลิกเบตหน่อย แต่จริงๆเราจะมาชวนมาคุยเรื่องมุมมองที่เราควรจะ question หรือว่าเราควรที่จะพิจารณาเกี่ยวกับ AI Art นะคะ และเราไม่ได้บอกนะว่า AI Art เป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด การ question ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะ เริ่มต้นก็คือ AI Art คืออะไร เราจะมาพูดถึงหลักการโดยกว้างของมันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไร มันทำงานยังไง อะไรแบบนี้ AI Art เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะ เอ ไอ ที่ประดิษฐ์เหมือนจะเรียกว่าสร้างสรรค์ได้ไหมไม่แน่ใจนะ มัน generate อ่ะ มัน generate ศิลปะออกมาผ่านการป้อนคำสั่งที่เราสั่งมันลงไป หรือแบบโดยศัพท์ของมันก็จะเรียกว่า prompt นะคะ และก่อนที่มันจะมาเป็นเทคโนโลยีชิ้นนี้ได้นะคะ มันก็ผ่านการแบบเรียนรู้ชุดข้อมูล เช่นภาพเสียงหรืออะไรก็ตามนะ ที่เป็นสื่อของการแสดงศิลปะจำนวนมหาศาล แล้วก็เหมือนขัดเกลาการเรียนรู้จับใจความจับแก่นของข้อมูลเหล่านั้นนะคะ จนอ่ะอย่างรวบรัดเลยนะ จนในที่สุดพอหลังจากผ่านกระบวนการเรียนรู้และขัดเกลามากมายนะคะ มันก็เริ่มที่จะสามารถ generate สร้างภาพใหม่ขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ซ้ำกับสิ่งที่มันเรียนรู้ในอดีตนะ แต่ว่ามันคงลักษณะหรือแก่นบางอย่างของสิ่งที่มันเรียนรู้เอาไว้ได้ เช่น เราสั่งให้มันวาดภาพแมวสีดำอย่างเงี้ย มันเก็ตคำว่าแมว มันเก็ตแก่นของคำว่าแมว แต่ว่าภาพแมวที่มันสร้างออกมาเนี่ย มันจะไม่ซ้ำกับแมวที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าโดยคร่าวมากๆ ซึ่งเราออกตัวก่อนเราไม่แม่นเทค เราไม่ไม่ได้รู้เรื่องเทคมาก รู้แบบพื้นฐานจริงๆอะด้วยความที่เราคิดว่าตัวเราเองไม่ได้มีความเข้าใจในประเด็นนั้นอย่างลึกซึ้ง และมันไม่ได้มีความสำคัญต่อเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้อย่างเป็นนัยสำคัญอะไรขนาดนั้น ดังนั้น ตอนนี้เราจะยังไม่พูดเรื่องนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็พอจะมีภาพคร่าวๆของ AI Art แล้วว่ามันคืออะไร แล้วก็จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะตอนนี้มันแพร่หลายมากๆ ใครๆก็ใช้ได้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกับคำถามนี้ก่อน คำถามที่เราจะเปิดมาจากต้นคลิป สรุปแล้ว AI Art เป็น art หรือเปล่า มันเป็นศิลปะไหม ด้วยคำถามเนี้ย เราก็อาจจะต้องย้อนไปนิยามก่อนว่า อ้าว แล้วศิลปะคืออะไร ศิลปะเนี่ยมันถูกนิยามอย่างหลากหลายและกว้างมาก โดยเฉพาะในยุคหลังที่เป็นแบบยุคที่ศิลปะมีความแตกแขนงออกไปมากมาย โอเค ด้วยความที่พอนิยามศิลปะมันกว้างมากๆในยุคเนี้ย โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องมี AI Art เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แค่ตัวศิลปะโดยตัวมันเองอ่ะก็เป็นที่ถกเถียงแล้วว่าศิลปะยุคใหม่ที่ไม่ได้ติดอยู่ในกรอบขนบเก่าอ่ะ ไม่ใช่ภาพแบบโอ้โห เสมือนจริง realistic ยุคเรเนซองส์หรือไม่ได้มีความแบบโอโถงอลังการอ่ะ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เรียบง่ายหรือแบบ abstract มากๆ มันก็จะถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่า เชี่ยนี่เรียกศิลปะแล้วเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่สะท้อนประเด็นนี้ได้ชัดก็คือไอ้กล้วยแปะเทปอะที่มันดังๆอะมันก็แบบสร้าง controversy เกี่ยวกับไอ้ความเป็นศิลปะในยุคนี้ว่าแม่งเท่านี้ก็เป็นศิลปะแล้วใช่ไหม อะไรแบบนี้นะ ประเด็นเนี้ยมันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วย คนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็คนที่ไม่แคร์นะคะ สำหรับคนที่เห็นด้วยก็อาจจะมองว่าแบบ เอาถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็เป็นศิลปะได้แล้วเหรอ กูถุยน้ำลายตรงเนี้ยแม่งก็เป็นศิลปะแล้วป่ะ กูทำศิลปะอันเนี้ยมึงมาซื้อดีร้านนึงกองน้ำลายกูอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบกองขี้กู มันก็มีนะคนที่เอาขี้อัดกระป๋องอ่ะ เออ แต่อีกกลุ่มก็โตมาว่าคุณมองผิวเผินเกิน มันไม่ใช่แค่นั้น ศิลปะจริงๆมันมีคอนเซปต์ สิ่งที่เขาขายไม่ได้ขายตัวชิ้นงาน เขาขายคอนเซปต์ เขาขายเรื่องราว และศิลปินเนี่ยเป็น branding นะ ไม่ใช่ใครๆจะขายกองน้ำลายตัวเองในราคา สิบ ล้านได้นะเว้ย คราวนี้ความซับซ้อนมันก็มากขึ้นเมื่อมี AI Art เข้ามา ด้วยความที่นิยามศิลปะแต่เดิมของยุคใหม่เนี่ย มันกว้างอยู่แล้ว เหมือนมันแทบจะไร้กรอบด้วยซ้ำ แล้วพอมีเรื่อง AI Art เข้ามาเนี่ย ก็กลายเป็นว่า อ้าว ถ้าคุณจะไม่นับ AI Art เป็นศิลปะเนี่ย มันเป็นการกรอบนะ อย่างนั้นศิลปินหลายคนก็จะหลุดกรอบนั้นไปด้วยพร้อมๆกับ AI Art เลย ศิลปินที่ไม่ได้ทำงานสายคอนเซปต์ก็อาจจะหลุดกรอบนั้นไปเลยนะ หรือแม้แต่การที่ศิลปินทุกๆคนเลยอะเรียนรู้ศิลปะผ่านการเสพงานของคนอื่นมาก่อนเนี่ย ก็อาจจะทำให้ถูกตีความได้ว่า เอ้า มึงก็ไม่ต่างจาก เอ ไอ ก็ได้นะ ถ้าเกิดเรามองในมุมนี้ มันไม่ได้มีเส้นชัดเจน หรือจะบอกว่า เอ้า งานจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยไม่นับเป็นศิลปะ แน่ อันนี้ยาก จะเจอคำถามต่อไปเลยว่า เอ้า ศิลปะจำเป็นต้องมาจากมนุษย์อย่างเดียวจริงๆหรอ อันที่หนึ่งนะ อันที่สองคืออะไรทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ อะไรทำให้เราสามารถนิยามตัวเองได้ว่าเราคือผู้มีสิทธิ์ในศิลปะอะไรแบบเนี้ยลำบากละ ดังนั้นข้อสรุปของเรานะ จากปัญหาเรื่องที่ว่า AI Art เป็นศิลปะหรือเปล่าเนี่ย เรารู้สึกว่ามองง่ายๆเลย ก็คือเป็นนะ มันเป็นศิลปะ แต่สิ่งที่ต้อง question ต่อจากเนี้ย และเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญยิ่งกว่าว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าเนี่ย คือมันเป็นศิลปะที่มีคุณค่าเทียบเท่ากับศิลปะจากฝีมือมนุษย์หรือเปล่า อันเนี้ยเราว่าสำคัญกว่าเรื่องที่ว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าอีก เพราะว่าไอ้เรื่องที่ว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่าเนี่ย มันขึ้นกับนิยามมากๆ ดังนั้นเมื่อนิยามดั้งเดิมของมันกว้างอยู่แล้วนะ ศิลปะมันคืออะไรที่กว้างมากๆ แล้วพอมี AI Art ขึ้นมา เราจะจงใจมาสโคปให้มันแคบลงเพื่อที่จะตัด AI Art ออกจากศิลปะเนี่ย มันดู bias มาก นึกออกไหม เหมือนเราแบบตั้งกติกาเกมบางอย่างขึ้นมาเป็นกติกาที่มีอยู่แต่แรกอยู่แล้ว เสร็จแล้วแม่งมีเพื่อนคนนึงโผล่มา ไอ้เพื่อนคนนั้นนะกูไม่ชอบขี้หน้ามาก พอมันจะมาขอแจมด้วย เราก็ตั้งกติกาใหม่ให้มันสโคปว่าแบบเพื่อนคนนั้นอะไม่เข้ากฎข้อนี้ เราจงใจเปลี่ยนกฎเพื่อไม่ให้มันเล่นกับเราอะมันฟังดูแบบมันไม่ได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาเรื่องที่ว่า AI Art เป็นศิลปะไหมอะเราก็ต้องบอกว่าเป็นนะ เพราะว่าแต่ดั้งเดิมศิลปะมันค่อนข้างไร้กรอบ หรือกรอบมันก็ค่อนข้างแบบ subjective มากๆ คือแต่ละคนก็กรอบศิลปะคนละแบบ เราไม่ต้องไปคิดเยอะเลยว่ามันเป็นหรือมันไม่เป็น แต่ประเด็นที่สำคัญยิ่งกว่าเรื่องนี้ก็คือ ในเมื่อมันเป็นศิลปะแล้วเนี่ย AI Art เนี่ยควรจะเป็นศิลปะที่ถูกให้ค่าให้คุณค่า เทียบเท่ากับศิลปะที่เกิดจากมนุษย์หรือเปล่า หรือควรจะถูกให้คุณค่ามากกว่าน้อยกว่ายังไงเพราะอะไร อันนี้แหละที่เป็นปัญหาใหญ่ เพราะคุณค่าเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในวงการศิลปะ แล้วก็อาจจะมีส่วนในเชิงจริยธรรมด้วยในแง่ที่ว่าสุดท้ายเมื่อคุณค่าถูกแปลไปเป็นมูลค่า ที่แบบมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องแบบเฮ้ยมันจะยุติธรรมไหมกับการตัดสินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอ่ะประเด็นเนี้ยสำคัญละคุณค่าของงาน AI Art เนี่ย งานศิลปะที่มีคุณค่าเนี่ยคำถามก็คือมันควรจะสโคปยังไง นับยังไง งานศิลปะที่มีคุณค่าต้องมีความสร้างสรรค์ไหม เส้นแบ่งระหว่างการลอกเลียนแบบ แบบจับของเก่ามา mix ทำให้เกิดสิ่งใหม่กับการลอกเลียนโง่ๆเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ภายใต้ความสร้างสรรค์นั้นน่ะ มันปราศจากการลอกเลียนแบบเลยจริงๆหรือ มันยากมากนะไอการที่จะมาขีดเส้นตรงเนี้ย เพราะมันไม่ชัดเลย มันไม่มีอะไรชัดเลย งานศิลปะที่มีคุณค่าเนี่ย ความรู้สึกของผู้สร้างมีส่วนสำคัญไหม process การสร้างควรจะถูกนับเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหรือเปล่า ผลลัพธ์มันควรจะออกมาเป็นยังไง ผู้ผลิตและผู้เสพ มีบทบาทยังไงต่อคุณค่าของศิลปะ การใช้เครื่องมือช่วยทำงานศิลปะเนี่ยส่งผล อย่างเชื่อมโยงกันต่อคุณค่าของมันไหม ท้ายที่สุดแล้ววันนี้คุณอาจจะไม่ได้คำตอบอะไรเลยจากคลิปนี้เราไม่ได้จะมาฟันธงว่ามันควรจะถูกคิดคุณค่าประมาณไหนเท่าไหร่ เราไม่ได้จะมาบอกคำตอบที่แบบ absolutely ตายตัวหนึ่งเดียวถูกต้องอะไรให้คุณหรอกนะ มันจะเหมือนเราโยนคำถามกลับไปหาคุณมากมายมากกว่า ซึ่งคลิปก่อนๆเราโดนด่านะคะ <laughs> เราโดนด่าว่าทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องสุดท้ายเหมือนโดนถามกลับไม่เห็นให้คำตอบอะไรเลย คำตอบมันสามารถมีได้หลากหลาย และการที่เราฟันธงไปเลยเนี่ยมันเป็นการ ปิดกั้นความคิดน่ะ มันเป็นการกรอบ แล้วก็ ถึงแม้เราจะมีคำตอบของตัวเองอยู่ในใจนะ แต่เราก็จะไม่พูดออกมา เพราะว่า มันเป็น bias เราจะพูดถึงปัจจัยต่างๆมากกว่าว่าโอเคมันจะมีปัจจัยเหล่านี้มารวมกัน จริงๆถ้าอยากจะด่าเราก็ด่าได้นะคะ ไม่ว่ากัน ค่อนข้างที่จะชอบเวลามี rage bait ในคอมเมนต์ ถึงคุณด่าเราไป เราก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เราจะยังคงทำ แนวนี้ต่อไป เราจะมาไล่ไปทีละเรื่องที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเรื่องเด่นๆในการใช้ตัดสินนะ ความสร้างสรรค์ คิดว่าความสร้างสรรค์เนี่ยมันคืออะไร ขอบเขตของมันอยู่ตรงไหน สิ่งที่ตรงข้ามกับสร้างสรรค์คือลอกเลียนแบบหรือเปล่า เราว่าไม่ใช่นะ บางครั้งการลอกเลียนแบบ แต่สร้างสรรค์ก็มี เช่น พาโรดี้ การล้อเลียน มันเลียนแบบ แต่ว่ามันสร้างสรรค์ มันพูดยากอะว่าอะไรคือความสร้างสรรค์ แต่ มันต้องนำไปพิจารณา เพราะว่า มันมีความรู้สึกได้ ว่า เอ ไอ ในทุกวันนี้นะ ยังพูดถึง เอ ไอ ในทุกวันนี้ ความสร้างสรรค์อะมันน้อย เราเชื่อว่าทุกคนรู้สึกได้ว่า เอ ไอ ทุกวันนี้มันทื่อๆ มันกลวงๆ มันขาดแนวคิดแบบแก่น เวลามันแบบทำอะไรออกมา แล้วก็มันดูขาดความสร้างสรรค์ แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าความสร้างสรรค์ที่ว่ามันคืออะไร เรารู้ว่าในมนุษย์อะเวลาทำ อะไรที่มันแบบคอนเซปต์จัดๆ หรือว่าเป็นแบบ เอออะไรเฟี้ยวเฟี้ยวแหวกแหวกเนี่ยแม่งเจ๋งกว่า เอ ไอ ในทุกวันนี้นะ เราไม่รู้ว่าในอนาคตหรือ เอ ไอ ตัวที่เก่งที่สุดปัจจุบันเนี้ยมันมันทำได้ดีกว่ามนุษย์หรือยังในเรื่องความสร้างสรรค์นะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะนับความสร้างสรรค์เป็น ส่วนหนึ่งของการตัดสินเนี่ย เราคิดว่า ศิลปะของมนุษย์ยังคงมี คุณค่าที่เหนือกว่า คือในทุกวันนี้ AI Art ที่ผ่านการเจนแบบกากๆมาโดยไม่ได้ไม่ได้รับการปรับแต่งของคนเลยเหมือนแบบ ให้ AI Art จบงานด้วยตัวเองอะมันกลวงมันขาดความสร้างสรรค์อะไรแบบเนี้ยก็เลยยังพูดง่ายค่อนข้างง่ายอยู่แต่เราเชื่อว่าอีกสักพักมันจะ ไม่ง่ายอย่างนี้แล้วมันอาจจะแบบ เส้นมันจะแบบแคบลงเรื่อยๆแล้วความสร้างสรรค์ของ เอ ไอ มันน่าจะ มันน่าจะไปต่อได้อีก พอสมควรเลยอะทุกคนคิดว่าความสร้างสรรค์มันคืออะไรมาเม้นกันหน่อยนะว่าเห็นว่ามันคืออะไรกันเผื่อถ้าเกิดมันเจ๋งๆเดี๋ยวเราเราอาจจะมาพูดเรื่องนี้ใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปถัดๆไปนะความรู้สึกของผู้สร้าง อันเนี้ยก็ อาจจะสัมพันธ์กับข้อเมื่อกี้ก็ได้นะ ความรู้สึกของผู้สร้างอ่ะอาจจะมีความสัมพันธ์ต่อเรื่องความสร้างสรรค์หรือแบบเออแก่น ไอเดียแก่นความคิดของงานคราวเนี้ยพอเป็นเรื่องเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เอ ไอ มันคิดอะไรตอนสร้างแน่นอนกระบวนการคิดในการสร้างมันไม่เหมือนเรามันสร้างจากจุดตัวเลขอะไรพวกเนี้ยนะ มันไม่ได้สร้างมาจากอารมณ์ความรู้สึก แบบเราแต่ถ้าเราจะบอกว่าการที่มันคิดจากจุดคิดจากตัวเลขเนี่ยไม่นับเป็นกระบวนการคิดในการสร้างเนี่ย เราว่ามันมันก็จะเริ่มเกิดกรอบละแล้วทำไมเราต้องกรอบแบบนั้น เหตุผลคือ คือแค่เราอยากจะกันให้อีนี่ออกจากเกมของเราหรือว่ามันมีเหตุผลอื่นนอกเหนือจากนั้นว่าแบบเฮ้ยการคิดแบบนี้มันไม่ได้นะเว้ยมันไม่สมควรให้คุณค่ากับงานศิลปะที่ผ่านการคิดจากจุดจากตัวเลขแต่มันก็มีนะคนบางคนที่คิดเป็นตัวเลขคิดเป็นจุดนะไม่รู้เคยได้ยินเรื่องแบบพวกเด็กออทิสติกที่ทำงานศิลปะหรือเปล่า บางคนมีกระบวนการคิดที่ใกล้เคียงกับ เอ ไอ มากๆเลย ไม่เหมือนแต่แบบลักษณะ การคิดจะไม่ใช่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกแบบที่เราคิดนะนี่พูดได้เพราะมีคน รู้จักคนใกล้ตัวอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเวคล้ายๆอย่างนั้นแล้วเรา เห็นการถ่ายรูป เห็นการแบบเวลาต้องทำงานเกี่ยวกับศิลปะของเขาเลยว่าเขาคิดไม่เหมือนเราเลยเราต้องสอนเขาด้วยวิธีที่เป็นแบบว่า อ่า ตัวเลขหรือสอนเขาด้วยวิธีที่แบบแบ่งสัดส่วนอย่างเป็นหลักการอะ เราไม่สามารถสอนเขาให้ใช้ความรู้สึกในการทำงานศิลปะได้ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณจะบอกว่า AI Art ที่แบบคิดผ่านจุดผ่านตัวเลขผ่านการคำนวณออกมาจนเป็นศิลปะเนี่ยไม่ถูกนับเป็นศิลปะที่มีคุณค่าเทียบเท่ากับสิ่งที่มนุษย์ คนอื่นทำเพียงเพราะว่ามันผ่านกระบวนการคิดแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าคนที่เป็นออทิสติก และทำงานศิลปะในลักษณะเดียวกันเนี่ยก็จะไม่ถูกนับเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าเทียบเท่ากับศิลปะที่มาจากคน ทั่วไปเหรอ เรื่องต่อมา กระบวนการ กระบวนการที่มนุษย์ทำงานศิลปะจะถูกนำมาคิดไหมว่าเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับคุณค่าของงานศิลปะเหมือนคล้ายๆข้อที่แล้วเลยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่อาจจะแตกย่อยออกมากว่าคือกระบวนการเนี่ยมันออกมา นอกเหนือจากความคิดอีกกระบวนการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความคิดกับความรู้สึกละมันจะเป็น ไปถึงเรื่องของ action เรื่องการลงมือทำด้วยว่ากระบวนการที่มนุษย์มีส่วนในศิลปะเนี่ยส่งผลต่อ คุณค่าของศิลปะหรือเปล่า ถ้าเราลงมือเยอะ เราทำเองเกือบทั้งหมด แต่ใช้เครื่องมือบางอย่างมาช่วยเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าโอเค งานศิลปะแบบเนี้ยยังคงมีคุณค่าอยู่ เราไม่ได้โยนให้เครื่องมันคราฟอะไรบางอย่างออกมาเอง เราทำ เรามีส่วนในการทำ เรามีส่วนในกระบวนการ อันเนี้ยก็ฟังดูเป็นข้อที่นำมาพิจารณาได้นะ แต่นั่นหมายความว่าเรามอง เอ ไอ ในฐานะเครื่องมือ เราไม่ได้มองมันในฐานะของผู้ผลิตอย่างเท่าเทียมกับเราตั้งแต่ต้น ซึ่งด้วย เอ ไอ ที่มีอยู่ในทุกวันนี้ เราคิดว่ายังมองแบบนั้นได้อยู่ การมีส่วนร่วมของมนุษย์ อันเนี้ยอาจจะต่างจาก process นิดนึง ก็คือเราไม่ได้เข้าไปทำทุกกระบวนการ แต่การมีส่วนร่วมของเราในฐานะอันเนี้ยคือการที่เราควบคุมตัว เอ ไอ หรือการที่เราแบบเป็นคนสร้าง เอ ไอ อันนี้ขึ้นมา เข้าไปตั้งค่า เข้าไปแบบทำอะไรบางอย่างกับมัน อย่างมีจุดประสงค์ จนสิ่งที่ เอ ไอ ทำออกมา มันไม่ใช่เรื่องแบบสุ่มๆ โดยบังเอิญอย่างเดียว แต่มันเป็นการสุ่มภายใต้กรอบแนวคิดบางอย่างที่เราจงใจใส่ลงไปอะไรแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องมี process กับมันทั้งหมด แต่เราเข้าใจว่าเราให้ เอ ไอ ทำอะไร อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยเรียกการมีส่วนร่วม ถ้ามีอย่างนั้นน่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้เราชั่งคุณค่าของงานศิลปะชิ้นนี้ได้ ต่อมาผลลัพธ์ ผลลัพธ์เนี่ยมันพูดยากมาก คือแม้แต่ในมนุษย์กันเองอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นว่าแบบการให้ค่ากับขี้อัดกระป๋องหรือการถุยน้ำลาย กับการให้ค่าในภาพ realistic ภาพเสมือนจริง ภาพแบบสวยงามตามขนบเดิม อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นข้อถกเถียงอยู่แล้ว พอมี AI Art มาด้วยเนี่ย ดูผลยากเข้าไปอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องของน้อยมากอะไรพวกนั้นแล้วอะ AI Art สามารถทำภาพที่แบบอลังการมากๆได้ด้วยซ้ำ มันถนัดมากๆ ถ้าจะใช้วิธีคิดแบบยุคก่อน กรอบศิลปะยุคก่อนที่ว่าความสมมาตรคือความงาม ความเป๊ะคือความงาม ความเสมือนที่สุดคือความงาม ถ้าเรามองด้วยกรอบนั้นอะ เอ ไอ ชนะเราง่ายๆเลยนะ AI Art อะมันจะมีคุณค่าเหนือเราทันที คราวนี้ผู้เสพมีส่วนไหมกับการกำหนดคุณค่าทางศิลปะของงานศิลปะ ถ้าทั้งโลกเนี้ยทุกคนอยากดูงาน AI Art ทุกคนซาบซึ้งกับงาน AI Art AI Art จะมีคุณค่าเหนือกว่าศิลปะของมนุษย์ไหม คุณค่าตอนเนี้ยที่เราพูดมาโดยส่วนมากมันก็จะเป็นคุณค่าในเชิง subjective เนาะ แบบเราจะให้ค่าสิ่งนี้ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราจะให้ค่าสิ่งนี้ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้น คุณค่าเนี่ยมันถูกกำหนดโดยเราหรือเปล่านะ แต่ว่าในคลิปนี้เราพูดมาในเวนั้นเนาะ เรายังไม่ได้ไปพูดถึงนะว่า หรือจริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้ คือข้างนอกนั้นนะมันมีคุณค่าที่เป็น objective เป็นภาวะวิสัยไม่ขึ้นกับเราอยู่หรือเปล่า ถ้ามีมันคืออะไร AI Art มีสิ่งนั้นไหมอ่ะอันนั้นอันนั้นเรายังไม่พูดถึงแล้วกันนะ เรามาพูดถึงคุณค่าในฐานะ subjective ก่อน เพราะว่ามันดู adapt กับยุคนี้ได้ง่ายที่สุดละ เราขอไหลไปตามกรอบคุณค่าในยุคนี้แล้วกันนะ ที่มันเป็น subjective คราวนี้พอมันเป็น subjective ผู้เสพ ผู้ชมมีผลต่อคุณค่าของมันหรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะคำถามนี้ก็น่าคิด โอเค โดยสรุปแล้วตัวแปรที่เราพูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้มันคือตัวแปรหลักๆ เท่าที่เราพอจะนึกออกนะว่ามันส่งผลต่อคุณค่าของศิลปะในยุคปัจจุบัน เราอาจจะตกหล่นประเด็นไหนไปสามารถบอกเราได้นะ เม้นไว้ใต้คลิปก็ได้ แล้วก็ไปถกกันต่อในนั้น เราอาจจะไปเออพูดถึงมันต่อ แต่ตอนเนี้ยเอาเท่านี้ก่อน นอกเหนือจากประเด็นเหล่านี้มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เราขอแยกออกมาเป็นอีกเรื่องเลย ที่มันส่งผลมากๆ มันจะแบบเปลี่ยนมุมมองทั้งหมดของเรื่องเหล่านี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเลยนะ ถ้าเรานำสิ่งนี้มาพิจารณาก็คือ consciousness ของ เอ ไอ ทำไมมันถึงสำคัญ ที่มันสำคัญเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเรามอง เอ ไอ แบบที่เรามองในทุกวันนี้คือเป็นเครื่องมือเป็นสิ่งของชิ้นหนึ่งเนี่ย เรามองมันในรูปแบบหนึ่งเลยนะ เราไม่ได้มองมันในฐานะแบบผู้สร้างอีกคนขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งในอนาคตที่ เอ ไอ มันสามารถพัฒนา consciousness มันขึ้นมา จนเทียบเท่าแซงหน้า หรืออาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งแต่แบบแข็งแกร่งมากๆได้อะในวันนั้นอะมันอาจจะเป็นผู้สร้างอีกคน แล้วแบบเส้นแบ่งมันจะเลือนลางลงไปอีก เราต้องมองมันในฐานะศิลปินหรือเปล่า เราจะไม่ได้มองส่วนผสมของการมีส่วนร่วมอย่างที่เราพูดเมื่อกี้แล้วนะ เราไม่ได้จำเป็นต้องไปโคกับ เอ ไอ เพราะ เอ ไอ เขาทำเองได้แล้ว ทำมาเองก็ออกมาสร้างสรรค์ มีคอนเซปต์ มีแนวคิด อาจจะเฟี้ยวกว่าเราก็ได้วันนั้น เราจะต้องตั้งสมการใหม่ทั้งหมด ถ้าเรานับว่า เอ ไอ มีการรู้สำนึกตนในระดับนั้น ซึ่งเราคิดได้แค่ว่าโอเค ไอสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ มันอาจจะแทบจะไร้ความหมายทันที ถ้าวันหนึ่งมันกลายเป็นเหมือนเรา เหมือนคนอีกคน เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนยังไงนะ คือมันต้องใช้จินตนาการแล้วอะ เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย เงื่อนไขจะเปลี่ยนไปมากๆ มารอดูกันแล้วกันว่ามันจะไปถึงวันนั้นไหม หรือว่าสุดท้ายแล้ว เอ ไอ มันก็เป็นแค่หุ่นยนต์ง่อยไปตลอด มันก็มีขีดจำกัดของมันหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เทค เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของเงื่อนไขมันอย่างละเอียดขนาดนั้น สุดท้ายมันอาจจะเหมือนปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ได้ที่มันก็มีลิมิตของมัน มันก็เป็นได้แค่เครื่องมือเครื่องจักร แล้วเราก็แค่ย้ายไปทำอย่างอื่นที่เราทำได้ แต่ว่าก็คง ยังคงสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้เราอยู่ ได้ แต่ยังไงก็ตาม เราอยู่ในยุคสมัยที่โลกมันหมุนเร็วมากๆ เราไม่ควรอคติกับ AI Art เพราะมันเป็น AI Art คือเราจะหมั่นไส้พวกหลงตัวเองที่เจนงาน เอ ไอ ออกมาแล้วแบบเคลมหรือแบบ proud มากๆอ่ะ ได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่เราอ่ะต้องไม่อคติกับ เอ ไอ มันไม่มีทางย้อนกลับไปโลกวันที่ไม่มี เอ ไอ ได้แล้ว เราต้องอยู่กับความเป็นจริงที่ว่าต่อไปนี้เราต้องอยู่ร่วมกับ เอ ไอ และการมอง เอ ไอ อย่างอคติมันอาจจะนำไปสู่การที่เราตกยุคได้นะคะ เราอาจจะถูกทิ้งให้ตกขบวน ดังนั้นเราจะต้องปรับตัวและอยู่กับมันให้ได้ ตั้งคำถามกับมัน วิพากษ์มันได้ ใครมีมุมมองไม่ว่าจะด้านไหนเลยก็ตามนะ มาพูดได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราอะพูดไม่ครบด้วยซ้ำ มันมีสิ่งที่อยากพูดมากมายแบบ แต่ถ้าพูดมันจะแบบเริ่มออกทะเลหลงประเด็น มันก็ไม่หลงหรอก เพราะมันก็เกี่ยวข้องกันนั่นแหละ แต่มันจะแบบรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักของเราก็จะจบลงแค่นี้นะคะ ตอนนี้ช่องเราสามารถให้ Super Thanks ได้แล้วนะคะ เพื่ออยากเลี้ยงค่าขนมเรา แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีจริงๆ ไม่ต้องให้นะคะ ไม่ต้องให้ เก็บไปกินขนมเองดีกว่า มาดูเราบ่อยๆ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ กดไลค์ได้ ขอบคุณค่ะ